กรมศุลกากรตรวจยึดส้มกว่า หนึ่งแสน กิโลกรัมที่สำแดงข้อมูลเท็จใช้สิทธิพิเศษทางศุลกากรในการเลี่ยงภาษีค่ะ ส้มที่บรรจุอยู่ภายในกล่องในตู้คอนเทนเนอร์เป็นของกลางที่กรมศุลกากรยึดได้ที่ด่านตรวจพืชแหลมฉบังหลังจากที่ตรวจพบว่าเป็นส้มที่แจ้งประเทศต้นทางเป็นเท็จ นายกุลิศสมบัติสิริอธิบดีกรมศุลกากรระบุว่าช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบการนำเข้าสินค้าเกษตรทางท่าเรือแหลมฉบังพบว่าห้างหุ้นส่วนจำกัด Nine Enterprise and Trading และบริษัทวัชมนฟู้ดจำกัดนำส้มเข้ามาในประเทศ โดยแสดงข้อมูลในสติกเกอร์ว่ามาจากจีนนะคะแต่ว่าส้มทั้งหมดรวมแล้วกว่า หนึ่งแสน กิโลกรัมนำมาจากสเปนและอียิปต์ถือว่าเป็นการสำแดงเมืองกำเนิดเท็จ นายกุลิศระบุว่าทั้งสองกรณีเป็นการแจ้งเท็จเพื่อใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรให้ได้รับยกเว้นภาษีอากรและลดอัตราอากรศุลกากรสำหรับเขตการค้าเสรีอาเซียนจีน ถือเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากรพระราชบัญญัติกักพืชและเป็นการฉ้อฉลใช้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรเจ้าหน้าที่จึงยึดของกลางทั้งหมดส่งกรมศุลกากรดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ